สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับผมออกมาถ่ายคลิปอยู่ทุ่งนาครับ พอดีย่างเข้ามาโอ้ตกใจบักใหญ่หนึ่ง ออกมาถ่ายคลิปวันพระครับ นี่ครับเจองูสองตัวครับผม หยอกกันอยู่ครับทั้งกิ่งไม้นี่ครับงาไม้งานี้เลยนี่นี่มันอยู่ในโพรงนี่ครับ โผล่หัวออกมาแล้วมื้อนี้ หัวขนลุกเลยครับ ตัวบักใหญ่นะ โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเฮามันไทบ้านครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องครับออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม แต่ว่าบ่ได้บ่ได้มีกิจกรรมหยังครับ สิพาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นครับมื้อนี้ครับ บ่ได้มีกิจกรรมหยังครับมื้อนี้ก็ มาครับ ข้าวปุ้นน้ำกะทิพี่น้องหรือว่าข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาบ้านๆเฮานี่ครับผม น้ำยาปลาป่นนี่ล่ะ เขาฮ้องฮ้องน้ำกะทิเนาะ แต่ว่าน้ำยาปลาป่นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่นี่เขาฮ้องน้ำกะทิ มาครับพี่น้องมาแต่งผ้าขาวผ้าน้ำมากินนำกัน แก้มกับมะระครับผม มะระปลูกไว้ต้นหลังบ้านครับ บ่ได้ไปเก็บให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่ครับผม มาออกมากินข้าววันพระครับอยู่หน้ามั้ยเจอ งูทักทายครับมัน <laughs> คนให้เข้ากันซะก่อนเบิ่ง อืมข้าวปุ้นครึ่งโลครับ สิหมดบ่ ผมใส่พริกจักหน่อยเด้อผม นี่ พอจักหน่อยแล้ว เติมหนึ่ง ลมเย็นๆครับพี่น้อง อิ่วใส่จักหน่อย อืม ได้การคือเก่าครับ อากาศกำลังดีเลยครับช่วงนี้ กำลังสิหมดหน้าหนาว คือเป็นช่วงสุดท้ายของฤดูหน้าหนาวละ สิเข้าฤดูร้อนแล้วครับบัดทีนี้ ลมส่งท้ายยามหนาว <coughs> ยังบ่ได้มาตั้งแคมป์อยู่นาเลยครับปีนี้ยามหนาวเนี่ย ว่ามื้อนั้นมื้อนี้ ว่างบ่ตรงกันจักเทื่อครับกับทีมงาน อืม แต่ก่อนนี้ได้กินดุครับ เพราะว่าแม่น้องเชื่อเพิ่นสิเฮ็ดขายแต่ก่อน เดี๋ยวนี้เพิ่นเซาเฮ็ดแล้วครับผม นี่ครับ เลยโดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง อืม ลมก็เย็นดี <coughs> น้ำกินก็แซ่บ แต่ก่อนนี่กินได้ครับมะระแต่ว่ากินบ่ได้หลาย ช่วงนี้กินดุครับผม จนปลูกกินพู้นแหล้ว ปลูกไว้เองเลยครับ อยู่บ้าน อืม แซ่บพี่น้อง ได้การ อืม ลมเย็นไปตานอนเว้นดี ในการครับพี่น้อง ใกล้สิหมดยามหนาวแล้วครับแถวบ้านผมนี่ครับจังหวัดนครพนมเนี่ยสิเป็นงานนมัสการองค์พระธาตุพนมครับผมงานประจำปีงานใหญ่เลยล่ะครับ ผู้ใดมีโอกาสครับ <coughs> แวะมาเที่ยวครับ รู้สึกปีนี้สิเริ่มวันที่ ช่วงกลางๆเดือนนี้ครับ ปีนี้ปีหกห้านี่กลางๆเดือนกุมภานี่ครับ รู้สึกว่าสิได้จัดอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกมื้ออีกเทื่อหนึ่งนะครับผู้ใดสนใจมาเที่ยวโอ้งานใหญ่ครับงานประจำปี <coughs> อืม สดแห้งโพด <coughs> อืมแซ่บพี่น้องได้การ มื้อใหญ่แล้ว อืมแก่แล้ว ได้การพี่น้อง <coughs> เมนูบ้านๆง่ายๆครับ <coughs> มื้อนี้บ่มีเวียก ชวนพี่น้องกิน มีแต่แนวกินครับมื้อนี้ ก็บ่ได้เฮ็ดกิจกรรมหยังก็สิ มีแต่เมนูแซ่บๆนะครับ มาฝากพี่น้อง อืม แมงวันเริ่มมาแล้วครับ ขออภัยหลายๆท่านที่บ่กินคำโป่มนะครับ <coughs> มาครับ ซัดกันต่อครับพี่น้อง ขออนุญาตในการกินคำโป่มครับ <laughs> อืม ไก่หมดแล้ว รู้สึกว่า สิกินหลายเข้าทุกมื้อเลยพี่น้อง อืม แห้งก้นจานแห้งข้นครับ น้ำมัน อืม บ่มีท้องกินน้ำแล้วบัดนี้ ซัดข้าวปุ้นอิ่มแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ